ไปตัวได้ยังครับ
GEA 4530 นะครับ วันนี้ทำขบวนสินค้าพัสดุห่อส่งด่วนนะครับ ที่ 985 นะครับ จอดสถานีโพธารามนะครับ นี่นะครับ ห่วงทางสะดวกนะครับ วันนี้มีสินค้าด้วยนะครับ นี่นะครับ ขบวนสินค้า พัสดุห่อส่งด่วนนะครับ ที่ 985 นะครับ นี่ฮะ สินค้าไปสุราษฎร์ธานีนะครับ หาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะมีการขยับขบวนนะครับ ตอนนี้มีสินค้าไปสุราษฎร์ธานีแล้วก็หาดใหญ่ด้วยนะครับ เนี่ยขบวนเดินหน้านะครับ เอาสินค้าขึ้นนะครับ GEA 4530 นะครับ วันนี้ทำขบวน สินค้าพัสดุห่อส่งด่วนนะครับ ที่ 985 นะครับ จอดสถานีโพธารามนะครับ นี่นะฮะ ผ้าลายการ์ตูนนะครับ บ้านสิงห์นะครับ นี่ฮะมีสินค้าไป ทุ่งสงนะครับ ไป สุราษฎร์นะครับ มีสถานีชุมพรด้วยนะครับ สินค้าโอ้โหหลายที่นะครับสำหรับ วันนี้นะครับที่สถานีโพธารามนะครับ กับขบวนที่ 985 นะครับ จากขบวน 985 นะครับ ก็จะเป็นรถเร็วที่ 171 วันนี้เสียเวลานะครับ ขบวนรถเร็วเสียเวลานะครับ ขบวน 985 นะครับ ก็เลยเดินทางมาก่อนนะครับ ขนถ่ายสินค้าที่สถานีโพธาราม เรียบร้อยแล้วนะครับ สินค้าขึ้นครบหมดแล้วนะครับ นี่เดินทางแล้ว นี่นะครับขบวน 985 นะครับ ขึ้นสินค้าครบแล้วออกเดินทางแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ